ผมชื่อมูล วันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับกฎของฟิตที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ในการชี้บนขนาดของวัตถุ เพื่อที่จะทดสอบกฎนี้ ผมจะใช้เกมง่ายๆสำหรับการกดและสัมผัส โดยจำลองสถานการณ์บนซอฟต์แวร์ MT คือระยะเวลาในการเคลื่อนของ pointer หรือมือเพื่อไปกดปุ่มเป้าหมาย A คือค่าจุดตัดกับแกนเวลาการเคลื่อนที่ของ B คือค่าความเอียง D คือระยะทางของจุดเริ่มต้นของ pointer จนถึงวัตถุเป้าหมาย W คือความกว้างของวัตถุเป้าหมาย ความกว้างของวัตถุเป้าหมายที่ใหญ่ก็จะมีการเคลื่อนที่เร็วและมีความแม่นยำในการกดขึ้น ระยะทางยิ่งใกล้ก็จะมีการเคลื่อนที่เร็วและมีความแม่นยำในการกดขึ้น ก่อนที่ใช้ในการชี้ เช่น เมาส์ นิ้วมือ หรือแผ่นสัมผัส หลังจากนั้นให้เลือกขนาดวัตถุ 50 พิกเซล หรือ 10 พิกเซล เมื่อเกมเริ่มและมีวงกลมบนจอให้กดวงกลม 20 ครั้งแล้วมันจะกลับมาที่วิธีการเลือกอื่นอีกครั้ง เครื่องมือในการทดสอบครั้งนี้คือโน้ตบุ๊กแบบทัชสกรีน แผ่นสัมผัส และ Logitech Mouse ผมบันทึกการเล่นของผู้เล่น 3 คนโดยวัดเวลาโดยแต่ละคนจะใช้อุปกรณ์แต่ละอันแล้วกดวงกลมขนาด 50 พิกเซลและ 10 พิกเซล เราลองดูผลลัพธ์ของการทดลองกันแบบทัชสกรีน แผ่นสัมผัส และ Logitech Mouse อันแรกเป็นเมาส์กับวงกลมขนาด 50 พิกเซล เวลาเฉลี่ยในการกดวงกลม 20 50 พิกเซลด้วยเมาส์ คือ 19.33 วินาที อันที่ 2 เป็นเมาส์และวงกลมขนาด 10 นาฬิกาพิกเซล เวลาเฉลี่ยในการกดวงกลม 20 10 พิกเซลด้วยเมาส์ คือ 26.7 วินาที อันที่ 3 เป็นเมาส์และวงกลมขนาด 20 50 พิกเซล เวลาเฉลี่ยในการกดวงกลม 20 50 พิกเซลด้วยเมาส์ คือ 15.53 วินาที อันที่ 4 เป็นนิ้วและวงกลมขนาด 20 10 นาฬิกาพิกเซล เวลาเฉลี่ยในการกดวงกลม 20 50 พิกเซลด้วยเมาส์ คือ 41.67 วินาที อันที่ 5 เป็นแผ่นสัมผัสและวงกลมขนาด 20 50 พิกเซล เวลาเฉลี่ยในการกดวงกลม 20 50 พิกเซลด้วยเมาส์ คือ 30 วินาที อันสุดท้ายเป็นแผ่นสัมผัสและวงกลมขนาด 10 นาฬิกาพิกเซล เวลาเฉลี่ยในการกดวงกลม 20 10 พิกเซลด้วยเมาส์ คือ 39 วินาที หลังจากนั้นคำนวณค่าเฉลี่ยที่ผู้ใช้ค้นหาเป้าหมายและเคลื่อนอุปกรณ์การชี้และกด เมื่อเป้าหมายใหญ่ 50 พิกเซล ตัวที่ชี้เคอร์เซอร์ได้ดีที่สุดคือ นิ้วมือที่มีค่าเฉลี่ย 0.77 วินาทีตามมาด้วยเมาส์ 0.97 วินาที และแผ่นสัมผัส 1.50 วินาที เมื่อเป้าหมายมีขนาดเล็ก 10 พิกเซล อุปกรณ์ที่มีเป้าหมายที่มีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือ เมาส์ ซึ่งมีค่าเฉลี่ย 1.33 วินาทีตามด้วยแผ่นสัมผัส 1.95 วินาทีและนิ้วมือ 2.08 วินา ที่นิ้วมือเหมาะที่สุดสำหรับการสัมผัสแต่ผู้ใช้พูดว่าเมื่อสัมผัสเป้าหมายขนาดเล็ก การใช้นิ้วมือยากในการที่จะชี้อย่างถูกต้องได้ อุปกรณ์ที่มีความแตกต่างระหว่างเวลาในการกดเป้าหมายที่ใหญ่และเล็กด้วยนิ้วมือต่างกันถึง 26.33 วินาที ตัวแผ่นสัมผัสมีช่องว่างถึง 9 นาฬิกาวินาที ตัวเมาส์มีช่องว่างที่น้อยที่สุดแค่ 7.33 วินาทีเรามองที่ค่าเฉลี่ยของเวลาในการกดเป้าหมายใหญ่และเล็ก เมาส์แสดงถึงระยะยอยักษ์ทางที่สั้นที่สุดที่ 1.15 วินาทีตามด้วยนิ้วมือที่ 1.43 วินาทีและแผ่นสัมผัสแอร์สดงอถึงระยะที่ยาวที่สุด 1.73 วินาที สรุปสำหรับผู้ใช้ 3 คน 1. เมาส์เหมาะสำหรับการกดทั้งเป้าหมายที่ใหญ่และเล็ก 2. นิ้วมือเหมาะที่สุดสำหรับเป้าหมายที่ใหญ่แต่มีปัญหาเรื่องความเที่ยงตรงกับเป้าหมายเล็ก 3. ตัวแผ่นสัมผัสไม่ง่ายที่จะควบคุมแต่เที่ยงตรง ผมได้ทดลองอุปกรณ์ที่ใช้ในการชี้และขนาดเป้าหมายของวัตถุด้วยกฎของฟิตด้วยการทดลองง่ายๆ ครั้งต่อไปผมวางแผนที่จะดูว่ารูปแบบขนาดต่างๆมีผลต่อกฎของฟิตขอบคุณที่ติดตามดู ขอให้มีความสุขนะครับ